คือเพื่อจะ Happy Birthday วันเกิดน้องโมนะคะ ก็เลยจะจะขอเชิญตัวแทนแฟนคลับนะคะ ซึ่งได้คัดสรรกันมาแล้วนะคะ มาอวยพรน้องโมในวันเกิดนะคะ ขอเชิญคุณแหม่มค่ะ คัดสรรแล้วค่ะ
ไม่ค่อยคุ้นกันเลยเนาะ ไหนตรงไหนตรงนี้เอาสวยๆยืนสวยๆก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่าน้องโมเป็นน้องสาวที่น่ารักแล้วก็รักมากนะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจน้องมาตลอดแหละ แต่ก็รู้ว่าน้องเขาก็เก่งแล้วเขาก็สู้ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็วันนี้เป็นวันจริงๆวันเกิด ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ขอให้น้องโมมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังเลย แล้วก็ สิ่งดีๆที่ทำอะค่ะ มันส่งให้น้องโมประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ รวยๆเฮงๆเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ รักรักมาก
ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่จะขาดไม่ได้ในวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีท่านนี้ก็จะไม่มีน้องโมในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณแม่ค่ะ คุณแม่สำลักค่ะ กำลัง คุณแม่กำลังกระดกน้ำอยู่นะคะ เสียงตบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ